น้ำมันเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> ขออนุญาตเลยจริงๆเผลอแล้วไม่ได้เลยตั้งแต่คราวก่อนที่พี่บอกน้องไปแล้ว อันไหน ไอ้ตารางตรงนั้นอยู่ตรงไหน
กองทุนน้ำมันนะคะ กองทุนน้ำมันเนี่ยถ้าย้อนไปดูเอาเดือนแค่เดือน มกราคมอะค่ะ ยังติดลบอยู่เลยอะ สองหมื่นเก้าพัน ล้าน นี่เดือนอะไรเดือนพฤษภาเป็นบวกแล้ว
อ่าสูงสุดเนี่ยคือกองทุนน้ำมันมันมีอยู่สองกอง
ค่ะ
บัญชีน้ำมันกับบัญชีแก๊ส
ใช่
บัญชีแก๊สยังติดลบอยู่แน่นอนเพราะแก๊สอุดหนุนอยู่
ตอนนี้ก็ติดลบอยู่ สี่หมื่นห้าพันสามสิบเก้า ล้านค่ะ
อ่าทุกวันนี้เงินยังออกอยู่จากบัญชีแก๊สนี่ถูกไหม
ใช่บัญชีก๊าซหุงต้มหรือ แอล พี จี ที่เราอุดหนุนอยู่มันก็จะติดลบประมาณเนี้ยค่ะ
แต่พี่ก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้เพิ่มนะ
ค่ะ
ประมาณนี้ ใช่ไหม แปลว่าเฮ้ยเอ็งดูสิ เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันที่เป็นส่วนบัญชีแก๊สบ้างไหม เพราะจริงๆแก๊สมันก็ลงนะในโลกอ่ะ ไอเราตึงเนี่ยบางทีมันเป็นการตึงไม่ให้ลงนะ
อืม
ฮะ ไอ เอ็งเช็คด่วนเลย
บัญชีแก๊ส
แก๊สหุงต้มอ่ะ ทุกวันนี้ เสมอเสมอ หรือ เอาเงินกองทุนออกมาอุดหนุนหรือ เก็บเงินเข้ากองทุนอีกเพราะตัวเลขพี่ว่ามันนิ่งอยู่ประมาณนี้
อืม
เผลอๆก่อนหน้ามากกว่านี้ด้วย
<coughs>
เผลอๆตอนนี้เนี่ยเป็นการตึงราคาแก๊ส กับตึงราคาน้ำมันไม่ให้ลงนะ ไอ้น้ำมันน่ะชัดเจนคือตึงไม่ให้ลง อาขณะนี้ กองทุนน้ำมันได้ตึงราคาน้ำมันเบนซินไม่ให้ลง ท่านผู้ชม ใช้คำอย่างนั้นได้เลย อ้าว
เพราะว่าตอนที่น้ำมันโลกลงก็เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเพิ่มค่ะราคาน้ำมันมันก็เลยไม่ลง
อ้าวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ
คุณผู้ชมถามว่าตรึงไม่ให้ลง
ตึงไม่ลงเข้าใจใช่ไหม
สูง
ตึงไม่ลงแปลว่าอะไรก็ตึงไม่ให้มันลงไง อืม อ้าวไหน
ขอบคุณพวกเราชาวเบนซินที่ช่วยกันใช้หนี้กองทุนน้ำมัน
ใช่ เอ่อเพราะตอนอุดหนุนส่วนใหญ่ก็เป็นการอุดหนุนดีเซล
ใช่ค่ะ
ถูกไหม อันนี้เป็นตรรกะ logic เลย เพราะตอนอุดหนุนเนี่ยคืออุดหนุนดีเซลไม่ให้มันเกินเพดานครั้งหนึ่งสามสิบบาทอีกครั้งหนึ่งก็สามสิบสองถูกไหม
ค่ะ
อย่างล่าสุด แต่ก่อนหน้าดีเซลจะไม่เกินนี้เพราะฉะนั้นไอ้คนเบนซินเนี่ยโดนมาตลอดเพื่อจะไปอุดหนุนในส่วนของ อ่าดีเซล
ค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวรอรอสักนิดหนึ่ง อ่าพี่ความมีข้อสงสัยเรื่องแก๊สสักหน่อย ตกลงเป็นยังไง ได้หรือยัง
บัญชีแก๊ส
มีไหม
ลองเรียงเป็นอย่างนี้ค่ะลองอยากดูจะเอาอันนี้มาก่อนก็ได้ค่ะสถานะแต่ละเดือนของบัญชีแก๊สเหมือนเหมือนบัญชีน้ำมันนะคะ
อืมอืม เอาเดี๋ยวรอท่านผู้ชมก่อนจะได้คุยทีเดียว อืม
จะได้รู้ว่าก่อนหน้านี้ติดลบมากน้อยแค่ไหน
อืม อ้าว
จะลงกี่โมงน้ำมันเช้านี้ตีห้าลงสามสิบสตางค์นะคะ
เบนซิน
สำหรับกลุ่มเบนซิน
กลุ่มเบนซิน
กลุ่มเบนซินทุกชนิดเช้านี้ลงสามสิบสตางค์
น้ำมันโลกเป็นยังไงระหว่างนี้
น้ำมันโลกปรับลดลงเล็กน้อยค่ะหลังจากที่
ยังลดลงเล็กน้อย แต่สิงคโปร์ขึ้นเล็กน้อย
ซึ่งเราอ่ะอ้างอิงตลาดสิงคโปร์นะคะคือน้ำมันดิบในตลาดโลกเนี่ยปิดตลาดลดลงเล็กน้อยหลังจากที่สหรัฐกับอิหร่านเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดการเจรจารอบใหม่ค่ะ
อืม
อิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เป็นอันดับสามในกลุ่มประเทศโอเปกนะคะการโจมตีของอิสราเอลก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกน้ำมันจากอิหร่าน
อืม อืม
แต่ว่าคาดการณ์ว่าสหรัฐกับอิหร่านจะเปิดการเจรจากันรอบใหม่น้ำมันดิบตลาด ไนเม็กซ์ ลงไปสี่สิบหกเซนต์หรือลงไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
เบรนท์ลอนดอนปิดตลาดลงไปสี่สิบเจ็ดเซนต์หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่น้ำมัน
น้องไบร์ทต้องดูตัวเลขอยู่ที่หกสิบเอง
ใช่ไม่ใช่ค่ะต่ำนะ
หกสิบ เหรียญหกสิบเอ็ดเหรียญต่อบาร์เรล
หกสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะสำหรับน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ส่วนเบรนท์ลอนดอนเนี่ย
อืม
หกสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม
แต่น้ำมันสำเร็จรูปตลาดสิงคโปร์ปรับขึ้นเล็กน้อยขึ้นแค่สามเซนต์อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดหกเก้า ดอลลาร์ค่ะ
อืม อ่าท่านผู้ชมทองคำโลกยังพุ่งต่อเนื่องเป็นวันที่สามเมื่อวานนี้ทองคำประเทศไทยก็ขึ้นนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ปรับไปสิบหกครั้งรวมแล้วบวกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำค่ะ
อันนี้คือทองคำประเทศไทยเมื่อวาน
ส่วนเดี๋ยวเช้านี้เปิดตลาดมาดูกันอีกทีเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
บวกเจ็ดร้อยห้าสิบ
Gold Spot ปิดปรับขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามพันสามร้อยสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์
อืม
ส่วนทองคำล่วงหน้าของสหรัฐ Gold Future ปิดตลาดก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สามพันสามร้อยสิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ
อ้าววันนี้คุยกันเรื่องน้ำมันดีกว่า เอ่อเมื่อเช้าบังเอิญให้นักข่าวไปดูทีมงานผมเนี่ยให้เอ็งไปดูซิ บวกหรือยัง คิดเล่นๆบัญชีกองทุนน้ำมันบวกจริงๆ ไอ้ที่ส่วนของบัญชีน้ำมันเนี่ยเอาไปดูซิ สถานะกองทุนน้ำมันปัจจุบันนับเมื่อวันที่สิบแปดที่เขามีตัวเลขรายงานล่าสุด โดยรวมเนี่ยยังติดลบอยู่
สี่หมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบหก ล้านค่ะ
ไอ้ที่ติดลบอยู่ตอนนี้คือบัญชีแก๊สหุงต้ม แอล พี จี ติดลบ
สี่หมื่นห้าพันสามสิบเก้า ล้าน
แต่บัญชีน้ำมัน
เป็นบวกค่ะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน
นี่ฮะท่านผู้ชม แล้วก็ต้องเป็นอย่างที่ผมคาดเอาไว้แหละนั่นก็คือบัญชีแก๊สหุงต้มเนี่ย ท่านผู้ชม อาถ้าดูตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนมาถึงสิบแปดพฤษภาติดลบน้อยลง ติดลบน้อยลงแปลว่าอะไร แปลว่าจ่ายเงินออกไปอุดหนุนน้อยลงหรือยังไง
อืม
หรือเก็บบวก แต่น้ำมันเนี่ยชัดเลย ตัวเลขล่าสุดบัญชีกองทุนน้ำมันที่เกี่ยวกับบัญชีน้ำมันเนี่ยเป็นบวก
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้าน
ถ้านับตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายนตอนนั้นยังติดลบอยู่เท่าไหร่
สี่พันหกร้อยสิบหก ล้านค่ะ
สี่พฤษภาหายไป สองพัน กว่าล้าน
ติดลบอยู่ สองพั ห้าร้อยสี่สิบ ล้าน
สิบเอ็ดพฤษภาวันเกิดพี่เนี่ยติดลบเหลืออยู่แค่
สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน
และสิบแปดพฤษภาคมบวกแล้ว
อีกเจ็ดวันถัดมาบวกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านค่ะ
อ้าวถ้ายังดูไม่ชัดอีกนี่ยังไม่เอาไปเปรียบเทียบตอนที่ เจ็ดแปดหมื่นล้านนะ
ตอนที่ติดลบอ่ะ
อ่ะติดลบเจ็ดหมื่นล้านอ่ะ
บัญชีน้ำมันอย่างเดียวอะค่ะ
เอาเป็นว่าห้ามกราคมติดลบเท่าไหร่
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้าน
สองกุมภา
สองหมื่นห้าพันยี่สิบสี่ ล้าน
สองมีนา
สองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน
หกเมษาหายไปอีกหมื่นล้านเลย
หนึ่งหมื่น ใช่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า ล้าน
สี่พฤษภา
สองพันห้าร้อยสี่สิบ ล้าน
นี่คือลบนะ
นี่คือติดลบค่ะติดลบ
แล้วล่าสุด
เป็นบวกค่ะ บวกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท
ทีนี้คงอยากจะถามทุกวันนี้เก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเท่าไหร่ ท่านผู้ชมขนาดดีเซล บี เจ็ด ที่ใช้กันทั่วไปยังเก็บเข้าเลยเนี่ยสองบาทสี่สิบต่อลิตร
อ๋อ นี่ไง
นี่ไงดูข้างล่างสุด
ไม่ใช่ เดี๋ยวกราฟิกยังไม่ได้ขึ้น
อ่าไหน
ค่ะ พี่ยุทธไม่ได้ใส่แว่น
มาหรือยัง อัตราส่งเข้ากองทุนน้ำมันวันที่สิบห้าพฤษภาคม
นี่ มาแล้วค่ะ เบนซินเนี่ยเก็บอยู่ เก้าบาทแปดสิบค่ะ
อันนี้คือเบนซินตัวสูงลิตรละสี่สิบกว่าบาท
อืม
อันนี้เป็นเบนซินแบบพรีเมียมสำหรับคนมีฐานะ
อ่า ก็จ่ายมากหน่อย เก็บเงินเข้ากองทุนมากหน่อย
เกือบสิบบาทต่อลิตร
ค่ะ
แปลว่าราคาเป็นยังไงเดี๋ยวดูราคาสิ
เบนซินเช้านี้
เบนซินอันนี้สี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่สตางค์อ่ะสิบสี่สตางค์
สี่สิบบาท อ๋อแต่เช้านี้ลง
อ่าลดลงมาเหลือสี่สิบบาทแปดสิบสี่ใช่ไหม
ใช่ ก็เท่ากับว่าใน สี่สิบ บาทที่ท่านจ่ายไปต่อลิตรเนี่ย เป็นเข้ากองทุนเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบ บาท
อันนี้คือเบนซินพรีเมียม
ค่ะ
อาจแต่เป็นเบนซินอื่นเป็นยังไงแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเก็บอยู่เท่าไหร่
แก๊สโซฮอล์เก็บอยู่ สาม บาทต่อลิตร
แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด
ก็ สาม บาทต่อลิตรค่ะ
อี ยี่สิบ
อี ยี่สิบ เก็บบาทแปดสิบ
อี แปดสิบห้า
สามบาทหกสิบ
อียุทธล่ะ ฮะ เออ อันนี้คืออัตราจัดเก็บเข้ากองทุนน้ำมัน ขนาดดีเซลเนี่ยคือดีเซลพรีเมียมตอนนี้เนี่ยเก็บมากกว่าดีเซล บี เจ็ด แล้ว
ค่ะ
แต่ดีเซลพรีเมียมเนี่ยเก็บเข้าลิตรละเท่าไหร่
สามบาทเก้าสิบ
ดีเซล บี เจ็ด
เก็บ สองบาทสี่สิบ ค่ะ
อันนั้นแปลว่าด้วยราคาน้ำมันในตลาดโลกในขณะนี้ ขอระบุใช้คำว่า กองทุนน้ำมัน กระทรวงพลังงานได้ตัดสินใจตรึงราคาน้ำมันไม่ให้ลง ด้วยกลไกกองทุนน้ำมัน มันถูกใช่ไหม ตรึงไม่ให้ลง อ่าอย่างดีเซลตอนนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้เท่าไหร่
ดีเซลเมื่อเช้า
สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่สตางค์ ถ้าบังเอิญเห็นว่ากองทุนมันเป็นเป็นบวกแล้วไม่ต้องเก็บแล้วจะลดลงไปทันทีเนี่ยสองบาทสี่สิบ ขณะนี้เหลือแค่ยี่สิบเก้าบาทเอง ยี่สิบเก้าบาทสี่สิบสี่ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบสี่สตางค์
หรือว่าเก็บน้อยลงหน่อยจะเก็บสองบาทสี่สิบเป็นเก็บบาทเดียวอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ่ะสมมติว่าคิดว่ามันเป็นบวกแล้วไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บตอนนี้เนี่ยดีเซล
เออ
บี เจ็ด จะต่ำกว่าสามสิบบาททันที
อืม
คือ นี่ไงเห็นไหม
อืม
อ่าเช่นเดียวกัน การตรึงราคาแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าไม่ให้ลง ราคาเช้านี้เก้าสิบห้าเท่าไหร่
สามสิบสองบาทห้าสิบห้า
อ่าถ้าลบออกสามบาทเหลือยี่สิบเก้าบาทสิบแปดสตางค์
โอ้ก็ไม่ถึงสามสิบบาทเลย
ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ นี่คือการตรึงไม่ให้ลง โดยที่ เอ่อว่าไงต่อนะ นี่ ยังดีนะ ที่รัฐบาลร้อนเงิน อาจจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินเพิ่มเข้าไปลิตรละเฉลี่ยเกือบบาท
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วกองทุนน้ำมันเนี่ยเอามาชดเชย
อืมก็
หมายถึงก็เก็บน้อยลงเท่ากับภาษีที่เพิ่มขึ้น
ค่ะจะได้ไม่กระทบกับราคาที่ขาย
อันราคามันจะได้เท่าเดิม
ค่ะ
นี่ถ้ามีตัวนี้อีกป่านนี้จะเป็นยังไง ช่ำเลย เก็บเข้ากองทุนน้ำมันนี่ช่ำเลยทีเดียว <laughs> ใช่ไหม
<laughs> เก็บจนเป็นบวก
ลิตรละเกือบบาทอ่ะ
เดี๋ยวสักพักบวกเป็นหมื่นล้านทำไงอะคะ
ก็ให้มันบวกเป็นหมื่นล้าน เออเพราะมันมีภาระจะต้องไปแก้เกี่ยวกับเรื่องกองทุนน้ำมันที่ติดลบอยู่บัญชีแก๊ส
ค่ะ
บัญชีแก๊สหุงต้ม อ้าว ท่านผู้ชม ตกลง บทสรุปของข่าวนี้ก็คือกองทุนน้ำมัน ได้สร้างกลไกให้มีการตรึงราคาน้ำมันเพื่อประชาชน ในอนาคต ก็คือตรึงไม่ให้ลง เข้าใจตรงกันใช่ไหม เนี่ยข่าวนี้ยังไม่ทันพูดในเรื่องเล่าเช้านี้เวลาหมดซะก่อน ท่านผู้ชมจะได้สบายใจว่าเรา อาจได้รับการดูแลก็คืออนาคตจะได้มีหลักประกันว่ากองทุนนี้มีความมั่นคง
อ๋อเวลาเราค่าน้ำมันสมมติพุ่งกระฉูดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะได้เอาเงินเออจะได้เอาเงินนี้มาใช้
จะได้อุดหนุนได้ดี อ่ะอ่ะขณะนี้คือการตรึงราคาน้ำมันไม่ให้ลง ทั้งเบนซินกับดีเซล ถูกไหม <laughs> โอเคไหมเข้าใจใช่ไหม ไหนว่าต่อ เอ่อทำไมคุณสรยุทธชอบฮะมันเป็นเทคนิคฮะฮะฮะ ไหน เออ แก๊สนี่ได้ไหมมันมีไหม แก๊สอ่ะ มันอย่างน้อยก็ต้องอุดหนุนน้อยลงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม แก๊สอ่ะ แอล พี จี
คุณผู้ชมบอกว่าเบนซินพูดในใจอะไรก็กรู
ฮะ
อะไรก็กรู
เออจริงๆผมต้องใช้คำว่าผู้ใช้น้ำมันเบนซินคือเดอะแบก
อืม
เธอท่านคือเดอะแบก แบกคนที่ใช้ ตอนนี้ดีเซลก็แบกด้วยเหมือนกัน <laughs> มาช่วยแบกแล้ว นี่ถ้ากลุ่มรถบรรทุกเขาเล่าเขารู้นี่คงจะต้อง
เขาจะต้องไปเรียกร้องให้ลดลงกว่านี้ค่ะ
เออมีความแค้นนะเนี่ย ใช่ไหม อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวแท็กซี่มี เอ๊ะพยายามติดต่อแกนนำหน่อยสิ
คุณวรพลนะคะ
อ่ะเขาต้องมีเหตุผลของเขาใช่ไหม เออนี่ทำไมถึงกล้าคิดถึงขนาดจะให้ยกเลิกไปทั้งหมดคงไม่ใช่อ่ะคงจะเข้าใจผิด
อืม
สนามบินผมเข้าใจว่ามันคงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้ประกอบการที่เป็นแท็กซี่ ที่เข้าสนามบินเนี่ย อาจจะมีกลไกบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเสียเปรียบไหม อันนี้เดี๋ยวจะถามเขาดูก่อน
แต่หลักๆก็คือน่าจะมีคนใช้บริการเขาน้อยลงเพราะว่ามันเหมือนมีอีกทางเลือกนึงก็คือ Grab
อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้เงื่อนไขรายละเอียดอื่นๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเสียเปรียบนอกจากจำนวนผู้โดยสารลดลงเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรอีกไหม
ไม่แน่ใจว่ามีเก็บตงไหม
อืมรู้แต่ว่าต้องลงทะเบียนนะคะแท็กซี่ที่จะเข้าไปรับคนที่สนามบินแต่ว่า Grab เองเนี่ยสมมุติ
แต่เชื่อผมเลยนะถ้าเกิดรณรงค์ร้องให้นายกรัฐมนตรียกเลิกแอปพลิเคชันเรียกรถทั้งประเทศ คนที่จะประท้วงไม่ใช่คนขับแกร็บหรอก ท่านผู้ชมนี่แหละ เชื่อไหม
<laughs> ผู้ใช้บริการนี่แหละหรือน่าจะหมายถึงเรื่องการตั้งจุดรับไหมคะเพราะอย่างสนามบินเนี่ยมีการไปตั้งจุดไงคะ
เออ อืม
ถ้าเรียกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เรียกผ่านโทรศัพท์มือถืออาจจะไม่ได้เรียกร้องให้ยกเลิกหรือเปล่า
อืม อืม เอานี่โกรธแค้นกันใหญ่แล้วตอนนี้ท่านที่ใช้เบนซิน ใจเย็น เราต้องมองที่ว่าเป็นการรักษาเสถียรภาพของน้ำมันในอนาคต เกิดวันไหนมาเกิดเหตุฉุกเฉินฉับพลันมันพุ่งขึ้นไปทำไง
อืม
มันจะได้มีความมั่นใจถึงแม้บัญชีน้ำมันตอนนี้จะเป็นบวกก็เถอะ แต่จริงๆมันก็เคยเกิดขึ้นพุ่งกันไปติดลบตั้งเจ็ดแปดหมื่น ก็ยังทำได้นี่ อ่ะตอนนี้เป็นเวลาที่ควรจะช่วยประชาชนไหม
คือปล่อยให้มันติดลบไปนิดนึง
ไม่คือเอาเสมอตัวก็พอ
<coughs> อืม
อ่า เป็นบวกสักเจ็ดร้อยกว่าประมาณนี้พอแล้ว
หลังจากนี้ลดให้แล้ว
เอาตาม ใช่ไหมมันเป็นเวลายากลำบากของพี่น้องประชาชน มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ไปด้วยกันค่ะ